ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว
ได้เวลานอนแล้ว ลูกนอน
อั่งเปานอนแล้ว อั่งเปา
นอนแล้วนะ จอดทำไม
ขึ้นมอนี่เลย จอดแป๊บนึง จอดพักยางก่อน ลงเขามาเนาะ พักยางเนาะ
เปาหลับไง
เปาหลับแล้ว
ที่นอนเปาสบายเกิน
เปาหลับแล้วครับ
ที่นอนของเปาสบาย
ปิด
ทำไมจะนอน
โอ้ย เออ
อะไร
นี่
ฝนจะตก
เออ
เดี๋ยว
ลงไป
หลบไปไหน
ไป ไป ไป
ดูอะ แล้วกระเป๋าก็จะไปโดนหัวลูก
ไม่โดน ไม่โดน
ดูซิปมันเปิดไว้ไหมนั่น ของฉันจะร่วง เฮ้ย เอาเบาะฉันมาทีนี้เนี่ย เอา วางหัวลูกร่วง เออ เอาผ้าห่มนี้ไปยัดให้มันหน่อย อย่าไปกวนมัน วุ่นวายนักนี่ ขับคนเดียวก็ไม่ขับไปให้มันถึง มัวแต่รำอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่รำป่านนี้ไปถึงแล้ว ได้นอนพักแล้ว ถ้าไม่รำนะ มัวแต่ลีลา
บ่นอยู่นั่น เวลานอนเลย
ได้เวลานอนซาน ดู ไปถึงนอนจริงๆ อ่ะ ตาเอียว อ๋อ อะไร หลับจริงๆ อ่ะ ระยอง ระยอง เมื่อไหร่จะถึง ตาเอียวมัวจะพาเลาะ เอา ดู กระโดดเสร็จหลับเลยซะงั้น อ๋อ เปาก็หลับ เปาหลับแล้ว นี่คนที่เหนื่อยที่สุดคือเรานะเนี่ย ลูกมานะ เราต้องดูลูก ลูกหลับเสร็จเราต้องมาเปลี่ยนให้ขับ แล้วเข้าไปนอน แล้วเราไม่ได้นอน ดู FC ดูเอาเด้อ ใครเหนื่อยสุดนี่ อยากให้มาด้วย พอมาเอาลูกมานี่เป็นอย่างนี้แหละ คนที่เหนื่อยคือเรา
เถ้าแก่จะพูดอะไรต้อง
เอ๊ะ เถ้าแก่
เถ้าแก่ต้องขับรถเป็นด้วย เถ้าแก่ ทำไมเขาเป็นลูกน้อง
อ๋อ
ชื่อรถไม่ใช่ชื่อเขาที่ไหนอ่ะ
จุ้ย รถทั้งคันชื่อใครนี่ อยู่ในรถทั้งคันนี่มีแต่ชื่อตัวเองอยู่คนเดียว ชื่อเขาไม่มีสักนิด
ก็จะทำ
ใช่เพื่อนเธอเจอเธอบ่
จะนอน
นี่แหละ เวลาจะนอนแล้วจะต้องมีคนโทรมากวน
กูจะนอน แล้วมึงก็โทรมาหากูนะเพื่อน
จะมาขับคืนเลย เร็วๆ ไม่ต้องนอน ฉันนอนก่อน แล้วเธอก็คุยกันไปก่อน
โอ้ย ตายอยาก เพิ่งเปลี่ยนกันเมื่อกี้นะ ไม่ เออ นายอยู่ไหนแล้ว แยกยโส
นึกว่าเจอรถที่ไหน
จะมาทางไหน ไปสุรินทร์ จะเอาไหมล่ะ จะโทรบอกแกเก็บไว้ให้ เออ เออ ถ้าแต่เดี๋ยวจะให้แกเก็บไว้ให้ ก็ใส่ไส้เกลียวเลย ถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวให้แกทำไส้เกลียวไว้ให้เลย ไม่งั้นก็ให้แกทำแป้นให้ใหม่เลย ท่อพักก็ยกลงไปเลย ทำแบบไอ้เหล็ก 4 นิ้วแล้วก็ยิงตรงเลย มันจะได้น้ำหนักมันจะได้เบากว่าเดิม
พอเวลาเขาจะนอนนี่จะต้องมีเพื่อนโทรมา ไม่ได้นอน
เข้าใจยัง
ไม่ได้นอน สรุปคือไม่ได้นอน
ทุเรียนบ้านมึงเลยกันเนี่ย ฮานี่
กินทุเรียนอ่ะ
จะกินเหรอ
กินแหละ
เจ๊ว่าจะกินนี่ ทุเรียน
เอาแหละ
นี่ทุเรียนนี่ นี่
ทุเรียนก็เอาแหละ เออ ก็ของลาวเนาะ เอามาชิมดู เออ
เอามากี่ลูกวะ
โอ้ นึกว่าเอามาเยอะ
นึกว่าจะซื้อมาฝากเราด้วยเนาะ
นึกว่าเอามาสองสามลูก
ว่าจะงีบสักงีบเด้อ
มาขับรถต่อ เอา จะได้คุยเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ได้นอนแล้ว มาเร็ว ข้างหน้าฝนจะตก เจ๊เอียวเห็นไหม
จอดมาก็ได้
เออ มาคุยก่อน ฝนจะตกแล้วนะ มืดตื้อๆ น่ะ
อะไรนะ เออ ใช่ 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 ไม่แน่ใจว่ะ ฝนตกนะ ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ถามเลยว่าลงไหน
ไหน
ไถหัว ไถหัว
จะไถหัว
ไถหัว ลืม ไถหัว เออ
ฉันก็ว่าจะทักไปถามอยู่ เอามา สรุปเราไม่ได้ขับ จะขับไม่ถึงหนึ่ง
กูจะนอน มึงโทรไม่รู้เวลา กูก็ต้องมาขับ คุยเป็น
เอาโทรศัพท์นู่นนะ
โอ้ย ยับเลย
สรุปแล้ว เอาไว้เสียบ สรุปแล้วเราก็เตรียมมาได้นอนนะ FC เขาก็จะไปขับรถ ก็มีเพื่อนคุยแล้วไง ไปขับเป็นเพื่อนกันไป คุยกันไป เราก็จะนอน FC นี่ก็บายบายนะคะ ให้เขาขับรถ
วันไหน
เขาขับรถ ก็เจอกันค่ะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ
อ๋อ
คลิปนี้ก็เอาอั่งเปามาด้วยนะคะ พอดีเราจะไปธุระด้วย สระบุรีนะคะ ไปงานขึ้นเปิดร้านใหม่พี่สอนนะคะ สอนการยางนะคะ เราก็เลย
สติกเกอร์แจกด้วย
เราก็เลยพาอั่งเปามา เราลงงานระยอง ลงของเสร็จเราไปธุระนะจ๊ะ ก็เจอกันค่ะคลิปนี้ก็
บ้านร้านพี่สอนเลยเด้อ บายบาย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่โน่น
สวัสดีค่ะ